เรามารักสุขภาพกันนะครับ Make in Thailand เนี่ยนะครับ Part MC MZ นั่นแหละครับ 691065 นะครับ 0001 ก็ 226 บาทนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกหมื่นโล นะแต่ผมเปลี่ยนทุกครั้งที่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ บางท่านก็เอาปีหนึ่งนะครับ บางท่านก็ เอา 20,000 โลก็แล้วแต่แต่ผมเปลี่ยนทุกครั้งที่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ รักสุขภาพกันหน่อยนะครับ เอา อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในนี้ออกก่อนจะได้เบาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ปลดนะครับ เนี่ยนะครับ มือเดียวโอเค ระเบิดมันออกมานะฮะ ระวังโช้คตัวนี้มันหลุดหักด้วยนะครับ นี่นะครับจุดล็อก โช้คนะครับ มันจะ มีโช้คอยู่ตัวเล็กๆนะครับ ป้องกันแบบ ลิ้นชักตีนะครับ ตีแข้งตีขา กรองแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แกนการนะ พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่จะเน้นย้ำนะครับ เรามาระวังก็เอามือดันออกมา มันเป็นเกลียวเล็กๆเท่านั้นเองนะ ต่อมาก็คือมาโซนนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ตัว ซ็อกเก็ตนะครับ เอามือจับได้นะครับ ดันตรงนี้ ปึ๊กก็ออกมาแล้วครับ ง่ายมาก นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเปื้อนมากก็เปลี่ยนเลย ถ้าไม่เปื้อนอะไรยังไงก็ จะเอาไว้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่า จัดทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับ 226 บาทเพื่อสุขภาพของท่านแล้วก็ป้องกันแอร์ตันนะครับ ประมาณนั้นก็ ย้อนเอาออกมาเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตะขอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นล็อก ก็คือพูดง่ายๆจะถอดข้างไหน ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีความแบบ แตกต่างอะไร ง่ายๆทำเองได้นะครับ พวกนี้ ท่านจะซื้อของก๊อปของอะไรต่างๆ ที่เป็นกรองพวกนี้ก็ได้ก็เอาที่สบายใจนะครับ ก็ราคาใกล้เคียงกัน บางทีแพงกว่าอีกเฉยนะครับ เบอร์ข้างดีกว่า นะ เดี๋ยวดึงออกมา สภาพผมสภาพแค่หมื่นโลนะครับ ก็ลุยป่าลุยเขา บ่อยหน่อยนะ จับยาก แต่ละมือเดียว <laughs> นะฮะแนะนำให้เปลี่ยนบ่อยๆ สุขภาพของท่านเด้อ มาดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาง่ายๆผมก็ว่าเละนะ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับของใหม่ครับ นะครับ ดูขี้ฟงขี้ฝุ่น ดูสุขภาพของท่านดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ มาดูฝั่งนี้ ฟังเสียง นายโยงนาเหยไปด้วยนะครับโอเค นะ <laughs> นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างของใหม่ของเก่าครับ นี่คือสุขภาพของท่านนะครับ เวลาให้ช่างศูนย์ให้อะไรเปลี่ยนเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเปลี่ยนเขาอะไรหรือเปล่านะครับ ให้ดูด้วยนะ ให้ขอดูของเก่านะครับ ลักษณะของแท้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีวันที่จะบอกอยู่มุมนี้ อันนี้ 20 SEP 2022 นะครับ September กันยายนนะครับ อันนี้ดูของเก่าก็จะเป็น 3 July 2001 นะครับ เละอ่ะคราวนี้เราเปลี่ยนเทคนิคนะครับ ก็กลัวหลงก็เอาด้านนี้ขึ้นเลย ตัวหนังสือขึ้นนะครับเอาให้ตั้งเข้าอย่างนี้ระยัดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ตัววันที่ยื่นนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปครับ ทำเองได้นะครับ สุขภาพของท่าน นี่นะครับ ยัดเข้าไปก็จะมีตัวหนังสือ นะครับ วันที่ที่เป็นอ่านเป็นแนวตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราใส่ฝาครอบนะครับ เข้าไป ง่ายมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมัยนี้ไม่ต้องขันน็อตขันอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้กล่องฟิวหน้า นะแล้วที่เหลือเราก็ใส่ อันนี้เข้าไปนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้2มือหน่อย นะครับ ก็อย่าลืมใส่โช้คอัพของเก๊ะด้วยนะครับ ประมาณนั้น ของผมจะยากหน่อยเพราะว่ามันติดวอลนะครับ ก็อย่าลืมใส่โช้คอัพเข้าไปด้วยนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีซอกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดันออกให้ดู ตรงนี้นะครับ นี่นะโอเค ประมาณนี้เวลาใส่ก็ ดันโช้คอัพของเก๊ะหรือที่เก็บของนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันใส่เข้าไป นะครับ มันดึงได้เหนียวๆหน่อยนึง หนืดๆนิดนึง ถ้าไม่หนืดก็คือเสีย อันนี้จบแล้วนะครับ เวลาดันขึ้นนะครับ นี่ก็ จะรุนแรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จบละ ประมาณนี้ก็จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่โอเค เอาเนาะโช้คมันจะมีหูนอกหูในนะครับ ก็ใส่หูที่อยู่ด้านในนะ ถ้าเกิดว่ามันปิดไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แค่นั้นเอง ก็ลองปิดดูนะครับปึ๊ดแล้วก็ ลองกดดูนะครับนี่ประมาณนี้นะ มันมีหูนอกหูในครับผม ลองดูนะครับ มันมีหูบนหูล่างนะครับ ก็ลองกดดูถ้าถูกมันจะต้องค่อยๆลงอย่างนี้โอเคขึ้นไปอย่างนี้ ถ้ากดมันจะต้องค่อยๆลงนะน่าจะได้ไอเดีย อันนี้คือจบแล้วนะครับ ก็เก็บของได้เลยครับ เปลี่ยนกรองแอร์เพื่อสุขภาพของท่านเพื่อแอร์ที่เย็นฉ่ำนะครับ น่าจะได้ไอเดียครับ